สวัสดีพวกที่เป็นเล็บขบทั้งหลายเปิดเสียงก่อนนี่กูลืมเปิดเสียงอีกแล้วทุกคลิปเลยนี่หว่าที่กูลืมเปิดเสียงนี่เฮ้ยหลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่ผมเล่นเซตนี้ไปนะเนี่ย3เซตเนี่ยหนวดดำโยรุแล้วก็หนวดดำต่อเฮ้ยอะไรวะกูหลอนเฮียอะไรเนี่ย หนวดดำกีตาร์บุ๊กและโยรุนะครับส่วนหมัดนี้ก็เล่นเป็นหมัดก๊อต V2 ได้เลยนะเฮ้ยแป๊บนึงอันนี้เป็นมีมเลยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยดูทุกคนใครมันหาตั้งรูปปกก็คือคลิปที่แล้วที่ผมเล่นเซตนี้ไปนะผมยังไม่ถึง 24M เลยนะครับเพราะว่าจำได้แล้วว่าคลิปนั้นเนี่ยผมโดนโปรเยอะมากนะก็คือกว่าจะขึ้นได้ผมแบบโดนโปรคือแบบไม่มันมีแต่โปรลักเป้าอ่ะคนดูโปรลักเป้าแล้วก็โปรวิ่งเร็วนะก็คือมึงวิ่งเร็วมากเลยไอหมอนี่มันเซียนตีนคนดูเนี่ย ตอนผมยังไม่เปิดคลิปมันคือมันแบบวิ่งจะมาเปิดผมเลยอ่ะมันแบบเซียนเตียนจัด เอ้ยขัด skill กูได้ไงวะ ฮะ มันหายอ๋อนี่ไง อยู่ด้านขวามือกูนี่เองไม่บอก มึงไม่บอกกูเหรอฮะทำให้กูงงตั้งนาน ปาดไปครึ่งหลอด ไอหมอนี่เล่นสมอเรือด้วยนะ นี่ไง นี่ไงโอ๊ยไม่โดนอีก เกือบตุยนะมาดิ ดูดมาแล้วปาดไปอีกไม่ตาย นี่ไงอุ้ยกูนี่ว่าวจริงๆต้องใส่วันออฟตัด ถึงจะแบบถึงจะแม่นนิดนึง ปาดไปอีกเรียบร้อยโอ้โยรู้แรงมากเลยนะคนดูโยรู้จะเป็นดาบที่แรงอันดับ2แล้วนะอันดับ1ก็จะเป็นเซเบอร์แต่คลิปหน้ามาเล่นเซเบอร์แล้วกัน มันมาอีกแล้ว มันจะแก้แค้นเด็กขี้แค้นบอลทั้งสองแล้วดูดมาปาดปาด พ่นใยไป ไม่ใช่ผล spider เว้ยพ่นใยเหี้ยอะไรล่ะ คุณได้พูดไปเรื่อยจริงๆมาโดนอีกหนึ่ง อ่ะ แล้วกูจะ skill ไปใส่ skill มันเพื่ออะไรเนี่ย นี่ไงนี่ไง อย่าหนีดิอย่าหนีดิอุ๊ยโอ้โหปาดทีมีเลือดออกดูดมาอีกที ปาดโอ้โห แรงชิป 23.9M ตอนผมยังไม่อ่านคลิปอะคุณดูมันมีเรื่องเล่านะผมเจอโปรมาเว้ยเชี่ยเจอโปรอีกแล้วครับโปรแม่งเกลื่อนเซิร์ฟสิบหายเลยทุกวันเนี้ยก็คือผมตบมันได้2 kill แล้วนะครับไอโปรตัวนั้นน่ะแต่ว่า kill ที่3เนี่ยมันวิ่งมาจากคาเฟ่ตรงนั้นนะนี่ผมจะแสดงสถานการณ์ให้ดูก็คือมันวิ่งมาจากตรงนี้แล้วผมก็ถอยมาแบบนี้ไงผมระแวงมันแบบแปลกๆแล้วผมเห็นมันอยู่นิ่งนะครับผมเห็นมันอยู่นิ่งผมก็เอ้ยอะไรวะแปลกๆแล้วพอมันวิ่งมาคนดูแม่งมันบินมาบินอย่างไวเลยเหมือนว่าจะเป็นสคริปโปนะครับสคริปโปที่ผมเจอบ่อยช่วงนี้โปหรือ bug วะทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยนะพอมันเปิดปุ๊บแม่งกูคือแบบมาทางนี้เลยมันมาเร็วมากผมก็แตกนะครับผมจะแตกช่วงในน้ำตรงเนี้ยผมแตกเลย
ห้ามตัวเอ
ผมว่าเซิร์ฟนี้ผมน่าจะต้องย้ายนะครับเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันมาดิกูล่อกลัวผลล่อกลัวผลล่อเอ้ยเอ้ยจึ๊กจึ๊ก <laughs> เวลตันใจป๊อตจัด จึ๊กจึ๊ก <laughs> วิ่งเร็วเลยนะ มานี่สิจ้าจะไปไหนเอาข้าวหัวมาให้ผมสักทีอุ้ย อะไรวะนี่เฮ้ย เกมไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ดูดมา ปาดไปทีโอ้โห ตุย ผมฆ่าเกียมได้วะ 29M ด้วยนะอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแบบนี้แปลกๆเล่นดาบบิ๊กมัมแบบนี้และลอยแบบนี้กูโดนโปรอีกแล้ว บักหามเอ้ยบักหามเอ้ยกูจะขึ้น 24M ในวันไหนวะเนี่ย ผมเจ็บจัดเลยตอนนี้ ดูดมา โปเหรอ มึงโปเหรอมึงโปเหรอฮะ ฮะไอสัตว์ มามึงออกมาดีดิกูจะเป็นผู้กำราบโปโนหนึ่งใน Blox Fruits และมันจะเป็นมีมเป็นตำนานตลอดไปที่กูจะตบโปมันมาอีกแล้วอ่ะคนดู มา มึงโปใช่ไหม กูจะแก้แค้นชาวไทยที่เล่น Blox Fruits กูจะแก้แค้น FC ที่มึงไปตบ FC กูมี FC มาคอมเมนต์อยู่ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าโปไม่แน่ใจ แต่มึงคือโปกูรู้ดี มันคือโปมันคือโป2คิว2คิวแบบ easy คิวที่3แบบตบไก่เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอยังไม่หยาบไม่จำ หิวข้าวหัวใช่ไหมมึงเนี่ยกูรู้เลย เนี่ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเหรอ ยิงไม่โดนอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยทำไม skill ไม่ค่อยโดนวะ มาดิมาดิมาดิ ดูดมาอีกที ทำอะไรกูไม่ได้ร้องดิไอโปไก่โปกระจอกอุตส่าห์โปแล้วโดนกูตบ3คิว easy คิวที่4มาดิ คิวที่4ทุกคนตอนนี้ผมสั่นมากผมจะขึ้น 24M ได้ไหมโอ้ยแสงมันยังเร็วชิบหายเลยนะปล่อยมันไปเถอะไอ้นั่นนะ ไม่เป็นไร ต่อยต่อยต่อยเรียบร้อยแตก1คิวต่อหมดนั่นแหละนี่ในนี้ 3-4 ตัวเนี่ยต่อหมดเลยไอ้หลังเปล่าเนี่ยตั้งหน้าปกรูปแคนติ้งต้องแบบเนี้ยก็จะเป็นไอ้หลังกันนะครับ โอ้ยได้วะได้วะได้วะ เฮ้ยเล่นลุมป่ะไอ้ลูกตุ๊ดเล่นลุม ลูกตุ๊ดลูกตุ๊ด เฮ้ยมาได้ไงวะ อุ้ย ไอ้ ค่าหัวกูไม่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 กูจะไม่ยอมเสียค่าหัวง่ายๆแบบนี้ ดูไอ้พวกลูกตุ๊ดตบอุ้ยมันเห็นกูได้ไงวะกู flicker แบบนี้มันเห็นได้ไงวะน่ะมันเปิดหาขี้อนาคตเปล่าวะ
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
โอ้โหโห skill แม่งอย่างไกล กูไม่น่าห้าวเลยแม่งไปมันได้ยินกูพูดเปล่าวะเฮ้ยเนี่ยผมไปพูดว่าต่อ2ต่อ4อ่ะมันน่าจะได้ยินผมนะเมื่อกี้ผมประมาทเกินไปว่ะคนดูเอาใหม่มาตานี้เอาจริงเดี๋ยวเก็บทีละคิวนะ ผมจะเก็บทีละคิวนะครับ เดี๋ยวเก็บไอ้ผลประตูก่อนเลย อันนี้แม่ง มันเลื้อนอ่ะ มันเล่นฟิกเล่นหนีอ่ะ โห มันขัดผมว่ะ แฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่มึงเสร็จกู แตกหนึ่ง โอ้ย เอาเฮ้ยไม่ตาย นี่ไงแตกหนึ่ง ตัวที่สอง มึงออกมา แล้วมึงจะหนีไปไหนแล้วมึงจะหนีไปไหน ตัวนี้เปล่า เฮ้ย เอ้า โอ้โหแม่งหนีไปเรียกเพื่อนมานี่หว่า เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาแล้วไงมาดิตามกูมาดิไอเอ๋อ ตามมาดิไอเอ๋อ แตก ไอเอ๋ย แล้วหนีกูอีกแล้วทุกคนมันวาร์ปหนีไปไหนแล้วอ่ะน่าจะไปคาเฟ่ใช่ไหมไปเรียกเพื่อนมาอีกแล้ว
What? What the fuck?
แตกโอ้โหโยรู้อย่างแรง แตก มา อุ้ยผมยังโหดเอาคนดูทุกคนชมผมหน่อยว่าผมโหด ต่อให้ลุมผมมา 4-5 ตัวก็โดนผมตบหมด ไอสัตว์เอ้ยปิงชิบหายแต่ผมต้องรีบปิดฉากไอเฮียนี่โดด่วน โดยการคอมโบ นี่ไงคอมโบทีเดียวยังไม่ขึ้น 24M อีกไอ้ GM มึงดูกูเปล่าเนี่ยเฮ้ย มึงเกรียนกูใช่ไหมมึงเกรียนค่าหัวกูใช่ไหม GM เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ไอสัตว์นี่ลาดกูหรือเปล่าเนี่ยเอามันลาดกูอ้าวไอ้เหี้ยนี่ลาดกู โอ้มึงวิ่งเร็วจังวะไอเนี่ย โอ้โห มึงนี่จุกเยอะจริงๆ เอาแล้วมาลาดกูอีกรอบเอา ไอ้เหี้ย
แกไม่รอดแน่
มึงเกรียนจังวะไอ้นี่มันเกรียนว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนลาดกูสองรอบติดโอ้โห โอเค 24M โอ้โห โอเคทุกคนผมว่าผมต้องปิดคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเมมเต็มนะผมอัดมานานมากแล้วเนี่ยกว่าจะขึ้น 24M แม่งเหนื่อยชิบหายคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ไปละ